สวัสดีครับเกษตรอิสาน Channel มาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เกษตรอิสาน Channel มาอีกแล้วนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ วิธีการฉีด สารปรับปรุงดินนะครับ พี่น้องนะครับเฮาฉีดใส่ใบแนวนี้ได้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ให้ฉีดใส่ใบแนวนี้เด้อครับเด้อ นะครับ เขาจะได้ดูดซึมกินทางดอกทางใบน้ำนะครับ พี่น้องนะครับ ก็เป็น เปรียบเสมือนฮอร์โมนตัวหนึ่งคือกันครับพี่น้องนะครับแล้วก็ เวลาฝนตกมานะครับ เขาก็จะ ชะล้างนะครับ พี่น้องนะครับชะล้างลงไปนะครับ ชะล้างลงไป ตกลงไปใส่ดินคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็สารตัวนี้นะครับ เขาก็จะซึมลงไปในดินคือเก่าครับพี่น้องบ่มีคำว่าเสียหายครับ ฉีดเวลาใดก็ได้ครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็น ฝนตก แล้วใหม่ๆนะครับบ่ว่าสิเป็นยามเช้านะครับ ประมาณ ตี 5กว่าๆ6 โมงเช้าเนี่ยเราลุกฉีดเลยครับพี่น้องนะครับฉีดให้เพิ่นชุ่มฉ่ำไปกับน้ำหมอกเลยครับพี่น้องนะครับ หรือฝนตกแล้วใหม่ๆนี่ เฮาฉีดเลยครับพี่น้องนะครับ แห้งดีครับพี่น้องนะครับ เพิ่นจะได้ซึมลงใส่ โคนครับเพิ่นนะครับ สังเกตเบิ่งคักๆครับพี่น้องนะครับ ผมฉีดใส่ใบเปียกเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับ เอาให้ฉ่ำไปเลยครับ เอาให้ฉ่ำไปเลยนะครับ ฉีดให้ฉ่ำไปเลย เพิ่นย่อยลงมาเพิ่นก็จะย่อยลงมาใส่โคนนี่แหละครับพี่น้องนะครับย่อยลงมาใส่โคนนะครับ แล้วก็ซึมนะครับ เวลาโดนน้ำฝนนะครับ ให้เราฉีดใส่หน้าฝนนี่แฮ่งดีครับพี่น้องนะครับ บ่ไปไสครับบาดนี้ก็เฮ็ดให้ดินเฮานี่ คล้ายๆกับว่าเปิดทางให้เขา ขยายรากนะครับ ได้หากินง่ายๆนะครับ พี่น้องนะครับ ลำต้นของเขาก็จะโตเร็วอวบนะครับ กิ่งก้านสาขาเขาก็จะแตกเป็นแตกจังซี่แหละครับนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องจำต้นนั้นได้บ่ครับต้นนั้นที่ผม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าผมบ่ได้ตัดนะครับ พี่น้อง ต้นนี้เราไม่ได้ตัดนะครับ พี่น้องก็เบิ่งกิ่งก้านสาขาเขาเด้อครับเด้อ นะครับ อันนี้ยังบ่ทันครบปีนะครับ พี่น้องนี่ครับนี่11 เดือนกว่าๆนะครับ วันที่ 26 นะครับ ถึงจะถึงเดือนนะครับ เอ้ยถึงจะครบปีนะครับ ใกล้จะได้ Happy Birthday แล้ว เฮาฉีดให้ทั่วนะครับ พี่น้องถ้าเอาไปแล้วฉีดให้ทั่วนะครับ พี่น้องนะครับ ฉีดให้ทั่วดอกนะครับช่อดอกของเขาแต่ละดอกนะครับแล้วก็ ฉีดให้ทั่วใบนะครับ พี่น้องนะครับตกลงไปข้างล่างกะสร้างมันนะครับ เอาฉีดคักๆโลดครับพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารปรับปรุงดินนะครับ พี่น้องแล้วก็ ซอยในการดูดซึมทางใบน้ำพี่น้องนะครับ ขั้วดอกก็แน่นน้ำครับพี่น้อง นะครับ แล้วเขาก็จะ ฝนตกมาเขาก็จะ ชาล่างลงข้างล่างนะครับ เขาล่างใบล่างยังล่างกิ่งก้านสาขาเขาเองนะครับเขาก็ ตกลงไปข้างล่างครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นเมื่อวานที่ผมฉีดไปแล้วนะครับอันนี้นี่ ต้นนี้3แถวนี่ผมเพิ่งฉีดมื้อนี้นะครับ ต้นนี้ที่เขาฉีดไปเมื่อวานนะครับ พี่น้อง ฉีดไปเมื่อวานเพราะฝน ตกลิ้นหรือว่าหมอกนะครับ ถือใบเขาน้ำที่เขาฉีดนะครับ สารที่เขาฉีดนะครับ มันก็จะชาล่างของมันเองนะครับก็จะบ่มีให้พี่น้องเห็นนะครับแค่เห็นเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับเห็นขาบเล็กๆหน่อยๆยกตัวอย่างตัวนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมโฟกัสให้เบิ่งดูคักๆนะครับพี่น้อง ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นคราบนะครับพี่น้อง เห็นแบบว่ายังเป็นคราบอยู่นะครับ นี่นิดๆหน่อยๆนะครับ เฮาฉีดเนี่ยให้เฮาฉีดยามมื้อเช้านะครับพี่น้องแล้วสายมาแดดมันออกนะครับ <coughs> พอแดดออกปุ๊บนะครับ เขาก็จะได้นะครับ ดูดกินทางใบนะครับพี่น้อง ก็จะได้รับสารอาหารนะครับครบถ้วนนะครับ ช่อดอกติดดีผลติดดีครับพี่น้องนะครับ พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลัก ก็ การไว้หน่วยนี่พี่น้องก็อย่าไว้หลายเด้อครับเด้อ อย่าไว้หลายแห้งนะครับ เป็นไปได้พี่น้องนะครับแต่งกิ่งออกนะครับเด้อคันเห็นแนวนี้แต่งกิ่งออกนะครับ มีเวลาว่างเฮาก็เด็ดออกนะครับดึงออกเลยครับพี่น้องนะครับ ดึงออกจังซี่นะครับ แล้วรีออกนะครับ บ่มีประโยชน์หรอกครับพวกนี้นะครับเนี่ยบ่มีประโยชน์เลยครับเนี่ย มีแต่แย่งสารอาหารล่ะครับเนี่ย แล้วก็ปกคลุมนะครับมีหน้าที่ ที่นอกเหนือจากความต้องการของเฮานะครับเฮาบ่ต้องการเฮาก็ดึงออกไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าคนมีเวลาเขาก็จะเฮ็ดแนวนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ลิใบตรง แถวๆนี้ออกให้หมดนะครับ อย่าให้มีกิ่งก้านสาขากิ่งก้านพวกนี้แตกออกมานะครับ บ่มีประโยชน์ครับเนี่ย ดึงออกได้ดึงออกเลยครับเนี่ย ดึงออกไปเลยครับเนี่ยในลำต้นเนี่ย นะครับ เขาจะได้แบบ นำอาหารไปเลี้ยง ในส่วนที่จำเป็นนะครับ ของกิ่งก้านนะครับ พี่น้องนะครับ ของดอกนะครับ ดึงออกให้เกลี้ยงเลยนะครับเนี่ย เฮ็ดคนล้นอยู่สิแหละครับนะครับ อย่าให้มีนะครับ เราจะได้นำมาเลี้ยงพวกที่จำเป็นนะครับ พี่น้องนะครับ พอตัดไปได้2 เดือน3 เดือนเขาก็จะเริ่มมองแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ พี่น้อง เฮาทายจังซี่มันบ่ใหญ่หรอกครับต้นนะครับ ถ้าเฮามาสัมผัสกับสวนพี่น้องย่างไปนี่ ท่วมหัวนะครับนะครับผม พี่น้องเดินไปจังซี่นะครับท่วมหัวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวมาพ้อกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ จะมีตัวยามานำเสนอนะครับ พี่น้อง อันนี้มาเบิ่งนะครับ วิธีการ ฉีดยานะครับฉีดใส่ใบนะครับ ฉีดใส่ใบฉีดใส่ ลำต้นนะครับ เขาจะได้ดูดซึมกิน ก็ซอยได้อีกนะครับ ซอยได้อีกในขั้นตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกมาเขาก็จะชะล้างลงข้างล่างนะครับเขาก็ฉีดใส่ ข้างๆโคนเขานะครับ พี่น้องนะครับฉีดใส่รอบๆโคนเขาแถวนี้นะครับฉีดไปเลยนะครับ ที่แรกเขาก็ฉีดใส่ใบก่อนนะครับฉีดใส่ใบฉีดใส่กิ่งก้านฉีดใส่งาเขาพวกนี้นะครับ ตัวใดที่เขา มาโดนใบเขาก็จะร่วงลงข้างล่างนะครับเวลาเราฉีดนะครับ เป็นฝอยละอองลงข้างล่างแล้วก็เขาก็ ฉีดลำต้นฉีดหยังแล้วเขาก็ ฉีดรอบ โคนต้นเขาอีกนะครับ พี่น้อง อันนี้สำหรับ ตัว เป็นสารภูเขาไฟนะครับ เป็นดินภูเขาไฟนะครับ พี่น้องนะครับ เป็น น้ำสีดำๆที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละครับ พี่น้องตัวนี้เป็นสำหรับปรับปรุงดินนะครับ ให้พี่น้องเอาไปใส่สำหรับปรับปรุงดินนะครับฉีดใส่ต้นเขานำเด้อครับเด้อเขาจะได้ ดูดซึมกินได้หลายทางนะครับ พี่น้องนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ